บราห์มันน่ะเขาว่ามันเลี้ยงง่ายมันกินเก่ง
ครับ
เขาว่านะแต่มันก็กินเก่งจริงนะมันกินฟางเก่ง
อืม
เลี้ยงสบายเนอะ แก
สบายกว่าขายก๋วยเตี๋ยว
สบาย
<laughs>
<laughs> แบบให้ฟางแล้วให้น้ำแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
เลี้ยงงัวเนี่ยเราก็ถ้าปลดเกษียณมาเนี่ยนะ เดี๋ยวลูกชายจะว่าง ไม่ไม่ไม่มีงานทำอะไรเงี้ยนะก็ทำนานี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
งัวเนี่ย ก็ไปดู ไปดู ว่าเออเรามีความสุขที่มีงัวเลี้ยง
อ๋อ
<laughs> พอทำได้
ครับ
ให้คอกสะอาดให้คอกกว้าง
อืม
<laughs> นี่เด็กๆก็ต้องไปลง ยูทูบสิเนี่ย
ลงยูเดี๋ยวลงให้จะได้ดังๆ
<laughs>
<laughs> เป้าหมายของคุณยายเนี่ย ในการเลี้ยงวัวเฉพาะเลี้ยงวัวเนาะ
จ้ะ
จะมีกี่ตัวหรือว่าจะพัฒนาวัวไปยังไงคุณยาย
ก็ ก็ คัดไปเรื่อยๆ
ครับ
คัดให้สวยไปเรื่อยๆ ก็จะผสมพันธุ์ที่ ที่ ที่ดีๆ
เนาะไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ
ไม่ได้ยุ่งสบาย
มันอยู่ที่การจัดการ
ใช่
นะครับถ้าจัดการให้มันง่ายเป็นเรื่องง่ายมันก็ง่าย
ใช่
เนาะ
แต่เราทำเป็นยุ่งเหยิงนะมันก็ยุ่งเหยิงนะคุณนะ
ครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองโพอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเรามาพูดคุยกับคุณยายสมรคุณยายมีอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเราไปรับชมประสบการณ์ของคุณยายกันเลยครับ คุณยายแนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำว่าไง
คุณยายชื่ออะไร
ชื่อสมร
คุณยายสมร
จะ
นะครับ
บนน้องโพ อำเภอหนองยาไซ สุพรรณบุรี
คุณยายสมร
จ้ะ
เลี้ยงวัวมานานหรือยังครับ
สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
จ้ะ
ขอโทษนะครับคุณยายอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ปีกุลนะเจ็ดสิบหกแหละยัง
ย่างเจ็ดสิบหกแล้ว
จ้ะ
วัวในคอกมีกี่ตัวครับตอนนี้
สิบหก
สิบหกตัวเลี้ยงกี่คนครับ
ก็เลี้ยงแบบลูกชายเขาก็ ป้าเป็นคนดูแลนะ ลูกชายเขาก็มาดูเขาก็ช่วยค้นขี้มั่ง
ครับ
ป้าเขาเวลาเขาออกจากเวรนะนะ ป้าก็ อยู่คอยดูให้น้ำให้อาหาร ให้ฟาง
เช้ามาทำอะไรบ้างครับคุณยาย
คุณยายเช้ามาก็หุงข้าว หุงข้าวแล้วเช้าพอสายน้อยก็เอามาน้ำให้งัว แค่นั้นแหละ
อาหาร
อาหารก็ให้เย็น
ให้เย็นทีเดียวเลย
จ้ะ
แล้วกลางวันเขากินอะไรครับทีนี้
กลางวันก็กินฟางกินน้ำเนี่ย
คุณยายเป็นคนเอาให้ไหม
เป็นคนมาให้
คนเอาให้อีก
จ้ะ
โอ้เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้ว ไม่เหนื่อยเหรอครับ
ก็ไม่พอทำได้นะมันทำเหมือนเหมือนทำเล่นๆ
ครับ ทำทุกวันอย่างนี้เลย
ทุกวัน
โอ้ยังแข็งแรงเลย
เหมือนออกกำลังกายนะ
ครับ
คุณยายไม่มีโรคอะไรลูก ไม่มีเบาหวานไขมันความดันไม่มี
อืม ตื่นเช้ามาเนี่ยก็หน้าที่หลักคือให้น้ำให้ฟาง
ให้น้ำให้ฟาง
แล้วหญ้าล่ะครับ
หญ้ามีคนตัด
หญ้านี่จ้างเขาตัดหรือว่ามี
จ้างเขาตัด
จ้างเขาตัด
จ้ะ
ก็ดูแลทั่วไป
ดูแลทั่วไปก็คอยดู
ก็จะมีอาหารข้นให้เขาด้วยใช่ไหมคุณยาย
จ้ะอาหารเนี่ย
ขวัญจะพาดูอาหารนะครับ นี่ก็จะเป็นอาหารข้นเป็นกระสอบเนาะ
จ้ะ
นี่ก็จะเป็นอาหารที่เขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
สลับวัวแม่ลูกเนาะตัวนี้ นี่ ตอนนี้ ในคอกมีสิบหกตัว
จ้ะ
เลี้ยงสองปี มันยากไหมครับในการดูแลเขาเนี่ย
ไม่ยากนะ เลี้ยงง่าย ถ้ามีอาหารให้กินก็สบาย
ครับ
แต่นี้เราก็ ลูกชายเขาเป็นตำรวจเขาก็ ซื้ออาหารมาให้
อืม
ก็ให้วันละลูกมั่งลูกครึ่งมั่ง
กระสอบหนึ่งนี้ใช่ไหมครับ
กระสอบนะ
ก็อาหารข้นนี่จะเป็นตอนเย็น
ตอนเย็น
ตอนเย็นให้ก็โดยเฉลี่ยวันหนึ่งก็หนึ่งวันละกระสอบว่างั้นเถอะ
กระสอบกว่าๆบางทีก็ไม่อิ่มก็ให้กระสอบครึ่ง
ครับ อืม
ก็เลี้ยงง่าย
นี่เป็นพันธุ์อะไรคุณยายพอจะรู้จักไหม
ประมาณ
บราห์มันใช่ไหม
สีแดง
ครับ ผมแวะขี่รถผ่านไปต้องแวะกลับเลยมันเป็นสีแดง แสบตามากนะครับ
สีแดง สีแดง
คอกนี้ทำไมถึงได้ถามลูกชายไหมครับว่าทำไมต้องเอาบราห์มันเข้า
ก็ บราห์มันน่ะเขาว่ามันเลี้ยงง่ายมันกินเก่ง
ครับ
เขาว่านะแต่มันก็กินเก่งจริงนะมันกินฟางเก่ง
อืม ครับ
เนี่ย
แล้ว ก่อนที่จะมาเลี้ยงวัวเนี่ยคุณยายทำอาชีพอะไรถามย้อนไปก่อน
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวมาสี่สิบปี
ครับ
แล้วก็ เหมือนว่า มันยุ่งอะขายไม่ไหว
ครับ
เหนื่อย ก็เลิก
ก็เลิกทีเนี้ยลูกชายก็เอาวัวมาให้เลี้ยงทีเนี้ย
ลูกชายก็เอามาเลี้ยงเองนี่แหละป้าก็เป็นคนดูแลเมื่อมันอยู่ใกล้ช่วย
ดูแลช่วย ช่วยดูแลระหว่างที่ไม่อยู่เนาะ
ใช่ ใช่ถ้าเขาอยู่เราก็ไม่ต้องทำ
ครับแล้วระหว่างขายก๋วยเตี๋ยวกับเลี้ยงวัวไหนยากกว่ากัน
เลี้ยงวัวง่ายกว่า ก๋วยเตี๋ยวมันเหนื่อยทั้งวันนะลูกก๋วยเตี๋ยวต้องทำทั้งวันเหนื่อยทั้งวันนะ
<laughs> ทำไมล่ะครับคุณยาย ครับ ยืนทั้งวัน
ยืนทั้งวันยืนมาสี่สิบปีนะลูก
ครับ
สี่สิบปี
เออ เลี้ยงวัวง่ายกว่า
เลี้ยงวัวง่ายกว่าแต่เงินก็ไวกว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเงินไวกว่า
ใช่
แต่
งัวเนี่ยต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
ถ้าว่าตกลูกแล้วก็สบาย ปีหนึ่งก็ออกลูกตัวหนึ่งเนี้ย
ตอนนี้ได้ขายไปหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่ได้ขาย มีคนมาให้เลยละเขาก็ยังไม่ขาย มีคนมาตอมกันเรื่อยเลย
ผมว่าต้องมีคนมาตอมเยอะแน่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพเข้านะครับทุกคนว่า มันสวยมากแล้วก็โครงสร้างเขาดีมากเลย
แต่ก็แบบเนี่ยเขาก็ข้อเบอร์โทรไป
ครับ
ข้อเบอร์โทรไปข้อเบอร์โทรลูกนะ
ครับ
ถ้าว่าค่ายเมื่อไรเขาก็ให้โทรไปหาเขา
อ๋อ นี่เลี้ยงสิบหกตัวนะครับ
ใช่
แล้ว
ตัวเมียสิบสี่ตัว
โอ้ ตัวเมียสิบสี่ตัวเลย
ตัวผู้สองตัว
เอาลงคอกครั้งแรกกี่ตัวครับคุณยาย
ลงคอกครั้งแรกสิบห้าแล้วก็ไปซื้อพ่องัวเพิ่มมาตัวนึง
อืม ใช้เงินเยอะไหมครับตอนนั้น
โอ้โหใช้เงินก็ ก็เยอะนะ
น่าจะหลักล้านเนาะ
ใช่
หลักล้านเนาะ
หลักล้านแบบเราต้องทำโรงให้มันนะ
ครับ ตอนนี้ก็ทำใหม่หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ทำโรง ทำไม้หมดเลย
อ๋อ ครับ
ทำโรง
นี่จากที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นโรงเรือนสี่คูณสี่นะครับ ทุกคน เป็นแบบเป็นเพิงหมาแหงนแล้วก็มีข้างหน้าบังไว้นะครับ
ใช่ใช่
นี่
แต่ต่อไปก็จะปลูก ออกไปอีกมันจะออกลูกอีกแล้วนะ
ครับผม เนื้อที่กี่ไร่ครับคุณยายที่เลี้ยงตัวนี้
ตรงเนี้ยสี่สิบไร่
ไปถึงข้างหลังเลยใช่ไหมครับ
ตรงนั้น
มีมีปลูกข้าวด้วยใช่ไหมครับ
ปลูกข้าว
อ๋อ
ปลูกหญ้าไว้ ว่าจะปลูกอีกเนี่ยถ้าปลูกอีกเราก็ปล่อยเลี้ยงอ่ะ
อืม
ปลูกให้ถึงสิบไร่เนี่ยนะ
ครับ
เราก็ปล่อยเลี้ยง
โครงการก็จะปลูกหญ้าเพิ่ม
จะปลูกหญ้าเพิ่ม
ก็จะสบายขึ้น
สบายก็
ไม่ต้องไม่ต้องตัดหญ้าแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องจ้างเขาตัดหญ้าก็จะ ปล่อย ทีละล็อกจ้องล็อกอะไรเงี้ยให้กิน
ครับ
แล้วก็เข้าเข้าคอกเดี๋ยวเราพลามันไปอยู่ข้างนอกนะเรามาเนี่ยนะเราเรียกมันนะเดี๋ยวมันมาเอง
อืม
มันมาเอง
แล้วปัญหาที่คุณยายเลี้ยงเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ย มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มีนะบางทีก็ขาเจ็บมั่งเล็กน้อยก็ฉีดยาเข้มต้องเข้มก็หาย
ครับ
ให้สัตวแพทย์มาฉีด
อืม ครับ
ท้องแก่ก็ต้องให้สัตวแพทย์มามาดู มาฉีด
ครับ
ฉีดกระกระไม่ได้เดี๋ยวลูกมันแท้ง
อืม ซื้อมาเลี้ยงทั้งหมดสิบหกตัว
สิบหกตัว
ออกลูกหรือยังครับคุณยายตอนนี้
ออกมาตัวหนึ่ง แม่มันนะแม่มันนะแม่
อ๋อ
ออกลูกมาลูกสวยลูกตะกี้นะตัวแดงๆตะกี้อ่ะ
ครับ ต้องสวยแน่เพราะว่าแม่เขาสวย
เออพ่อแม่เขาสวย
ผมเห็นเลือกเข้ามามีแต่สวยๆนั้นเลยนะครับ เป็นทำเขาหมดทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็
เฮ้ยบางตัวไม่ได้ทำหรอกนำเข้าไม่มีเองนะลูก
บางตัวก็เป็นเขาธรรมชาติ ล้นธรรมชาติเลย
เข้า เขาเข้าไม่มี
อืม
ตัวตะกี้นะไม่มีข้าวหรอกตัวที่ว่าสวยที่ว่าออกลูกใหม่อ่ะ
ครับ
ไม่มีไม่มีข้าว
ครับ
เนี่ยตัวอยู่ตรงนี้ เลี้ยงสบายเนอะ แก่
สบายกว่าขายก๋วยเตี๋ยว
สบาย
<laughs>
<laughs> แบบให้ฟางแล้วให้น้ำแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
คนขี้ คนขี้ขี้ถ้า ถ้าคนเก่งก็ตากได้
อ๋อ
เขาซื้อรับซื้อลูกละสิบห้าบาท
อ๋อ
ทีนี้ป้าเนี่ยมันแก่แล้วไงก็ไม่เอา
ครับ
ถ้าจะทำก็ทำได้
ก็มีคนมาซื้อเนาะขี้วัว
มีคนมาซื้อขี้งัวนะ เดือนนึงเขาก็ได้กันหลายพันนะ
ครับ เขามาขนเอง
เขามาค้นเอง
ตอนนี้เราให้เขาใช่ไหมครับหรือยังไงหรือให้เขามาซื้อ
ไม่ได้ให้หรอกเดี๋ยวเอาไว้เข้านา
อ๋อเข้านา
ป้ามีนาเยอะ
อืม
มีร้อยร้อยห้าสิบไร่
ครับ
นาตัวเองนะ
ครับ ผมถามหน่อยเนาะ ทำนาตั้งร้อยห้าสิบไร่แล้ว ทำไมต้องเอาวัวมาเลี้ยงหรือว่าเป็นความคิดใครครับที่เอาวัวมาเลี้ยงเนี่ย
ความคิดลูกชาย
ใช่
ก็แม่ด้วยแหละยายด้วยแหละ
ครับ
ก็ว่าถ้าเลี้ยงงัวเนี่ยเราก็ถ้าปลดเกษียณมาเนี่ยนะ เดี๋ยวลูกชายจะว่าง ไม่ไม่ไม่มีงานทำอะไรเงี้ยนะก็ทำนานี่แหละแต่ว่า
อ๋อ
งัวเนี่ย ก็ไปดู ไปดู ว่าเออเรามีความสุขที่มีงัวเลี้ยง
อ๋อ
<laughs>
ก็เอามาเสริมในระหว่างในระหว่างทางที่จะเกษียณเนาะ
เสริม ใช่เดี๋ยวเพื่อลูกเต้า ไม่มีงานทำล้านนะมีล้านสองคน
ครับ
ล้านไปเรียนแคนาดาคนหนึ่ง
อืม
ผู้หญิง ไปเรียนก็ไปส่งตัวใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องส่งเขาแล้วเขาทำงานเลี้ยงตัวเองเรียนไป
ครับ แล้วลูกหลานเขาไม่ว่าเหรอครับว่า จะมาทำอะไรให้ยายแกลำบากอะไรเงี้ย
ไม่ว่า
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 เราก็ชอบด้วยเนาะ
เราชอบ
ก็ชอบไม่อยากอยู่เฉยๆว่างั้นเถอะ
ไม่อยากอยู่เฉยไม่ ก็หัวคิดยายนี่แหละ
ครับ
ที่ให้เขาเลี้ยงเนี่ย
อืมได้ครับได้ เดี๋ยวมานั่งคุยกันใหม่นะ
จ้าใส่นี่ <laughs>
แล้วบ้านคุณยายอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
นั่นนะ
บ้านขายของนี่เหรอ
ขายของนะ
อ๋อ ผมนึกว่าเป็นที่อีกที่หนึ่ง
ไม่ใช่นี่แหละบ้าน
อ๋อ อืม
บ้านคุณยายเนี่ย
ครับครับ ผมถามหน่อยเนาะ อายุเยอะๆขนาดเนี้ยมีอุปสรรคในการเลี้ยงวัวบ้างไหมคุณยาย
ไม่มีนะ ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยหรอก เราก็ค่อยๆทำไปเนาะ
ครับ
เหนื่อยเราก็หยุด แต่ว่า ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรคนขี้น้อยหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเขาก็เอารถมาดันดันออกอย่าไปไว้
ครับ
เดี๋ยวจะจ้างเขาค้นไปทุ่งนา
อ๋อ
ไม่เหนื่อยเท่าไรหรอก พอทำได้
อ๋อ
ก็ให้คอกสะอาดนะเนาะให้คอกสะอาดให้คอกกว้าง
ครับ อืม
<laughs> เนี่ยเด็กๆก็ต้องไปลง ยูทูบสิเนี่ย
ลงยูเดี๋ยวลงให้จะได้ดังๆ
<laughs>
<laughs> ถือว่าธุรกิจในครอบครัวเนาะ
ใช่
ครับ
ก็สบายใจนะโน่
ครับ
สบายใจ
สบายใจ ผมถามหน่อยเนาะว่า เป้าหมายของคุณยายเนี่ย ในการเลี้ยงวัวเฉพาะเลี้ยงวัวเนาะ
จ้ะ
จะมีกี่ตัวหรือว่าจะพัฒนาวัวไปยังไงคุณยาย
ก็ ก็ คัดไปเรื่อยๆคัดให้สวยไปเรื่อยๆเป้าหมายนะ
ครับ อืม ครับ
ก็จะผสมพันธุ์ที่ ที่ ที่ดีๆ
ครับ
อ่ะลูกชาย
ลูกชาย
เขามีเขามี น้ำเชื้อค่าย
อ๋อครับ
ก็ไปตามฟาร์มเขา
ครับ เคยไปดูกับเขาไหมครับ
ไม่เคยไปดูแต่ลูกชายไป
เคยเคยดูผ่านช่อง YouTube ไหม
เคย
เคย
เออลูกชายดูให้ให้ดู
อ๋อให้ดู
ใช่
เล่นๆอย่างนี้เนาะ
อย่าเล่น <laughs> อย่าเลี้ยงเนี่ยอย่าเลี้ยงอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ
เมื่อวานซืนนี่เขาก็เอามามาโชว์นะเขาไปประกวดที่ด่านช้างเนี่ย
ครับ
โอ้โหงัวช่วยอย่างนั้นเราเลี้ยง
ได้ไปดูเขาไหมครับ
ลูกชายไปดูป้าไม่ได้ไป
อ๋อทำไมไม่ไปดูไปดู
ป้าไม่ค่อยไปไหน <laughs> ไม่อยากไปไหนนู่น
ครับ
อยู่บ้านมันก็ ลาคนขึ้นงัวเสร็จก็ไปช่วยลูกขายของมั่งเล็กๆน้อยๆไปดูแล
อืม ครับ
ลูกกระไผ่ค่ายแค่นี้
ก็ถือว่า ทำยามบ้างเนาะ
ยามว่าง
ช่วยด้วยกันธุรกิจในครอบครัว
ช่วยกัน
นะครับอ่ะคุณยายอยากจะบอกคนที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วมาเลี้ยงวัวเนี่ยแนะนำเขาหน่อยเลี้ยงได้ไหมยังไง
เลี้ยงได้
ครับผม
ไม่ลำบาก ถ้าทำให้ถูกนะ
ครับ
ไม่ลำบาก เวลางัวไม่ค่อยสบายมั่งเราก็หาหมอ
หาหมอ
ก็ไม่ลำบากอ่ะ ก็เอาฟางให้กิน ถ้ามีอาหารก็อาหารให้กินแต่มีหญ้าเราก็เอาหญ้าให้กิน
ครับ อืม
บางทีหญ้าเนี่ยเราไม่ได้ไปตัดเองหรอกเราก็จ้างเขาตัดมั่ง
ครับ
ที่เลี้ยงประจำถ้าว่าไม่ต้องตัดเลยนะนะ เราก็ปล่อย ถ้าปลูกหญ้าเยอะๆนะ
ครับ
นี่เราปลูกยังไม่เยอะเราเพิ่งหัดเลี้ยง
อืมเดี๋ยวสักครู่ก็จะมีแปลงหญ้าแล้วเนาะ
แปลงหญ้าแปลงหญ้าเราก็ปล่อย ทีนี้เราก็ไม่ต้องจ้างใคร
ครับ
ทำได้ แก่อย่างป้านี่ก็ทำได้
เนาะไม่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ
ไม่ได้ยุ่งสบาย
มันอยู่ที่การจัดการ
ใช่
นะครับถ้าจัดการให้มันง่ายเป็นเรื่องง่ายมันก็ง่าย
ใช่
เนาะ
แต่เราทำเป็นยุ่งเหยิงนะมันก็ยุ่งเหยิงนะคนนะ
ครับ บางคนบอกว่าอายุขนาดนี้แล้วนะครับเลี้ยงวัวเยอะขนาดนี้มันทำไม่ไหวหรอกไม่จริง
โอ้ ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงสำหรับป้าเนี่ยไม่จริง
ครับ ครับ
ยายเนี่ยนะ ไม่จริง
ทำได้แน่นอน
ทำได้ ทำได้แน่นอนเลยเนี่ย
อืม อยากจะบอก เกษตรกร รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานดีกว่า ฝากบอกถึงเขาหน่อยว่าจะมาเลี้ยงวัวเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างเริ่มต้นยังไงดีครับคุณยาย
เริ่มต้นก็มีตังค์มีตังค์ซื้องัว
ครับ
มีตังค์ทำโรงเรือน
ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องดูแลยังไงครับต้องเลือกซื้อยังไงดี
ต้องเลือก มันก็มีไล่ย่างนะนี่เลือกย่างกลาง
ครับ
พันธุ์เนี้ยนะ
ครับ
ก็ยังเลี้ยงง่าย สีแดงเนี้ย
อืมเน้นสีแดง
ใช่
สีขาวได้ไหม
สีขาวก็ไม่ไม่ไม่ถนัดอะ
<laughs>
<laughs> ชอบสีแดง
ชอบสีแดง
แต่สีขาวก็มีคอกนึงนะ
ครับ
เนี่ยเลี้ยงแบ่งกับเขายี่สิบแม่
ครับ
จ้างเขาเลี้ยงจะงาม
อืม
ถ้าเลี้ยงแบ่ง
แต่คุณสำหรับคุณยายสมรก็ ถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเนาะ
ใช่ <laughs> ถูกกระแพงแดงไปก่อน
<laughs> เนาะ
เออ
ยังจะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ
อ่าแดงมันด้วยนะนู่นถ้าข้าวมัน ไม่สะอาดจริงมันก็มอมมอมแมมแมมนะ
อ๋อถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆหรือคนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มหรืออยากจะมาขอเปิดแบ่ง ยังไงเนี่ยติดต่อได้ทางไหนครับคุณยาย
ติดต่อทางลูกชายนะ
ลูกชายนะครับเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรท้ายคลิปนี้ให้เนาะ
จ้ะ
เนาะวันนี้ต้องขอบคุณคุณยายสมรนะครับที่ได้ให้ความรู้เนาะ
จ้ะ
สำหรับอายุมากน้อยยังไงอ่ะขอให้มีใจรักเนาะยังไงก็เลี้ยงได้
ใช่ เลี้ยงได้หนูไม่ลำบาก
ครับผม
สบาย
สบาย
<laughs> สบายก็ทำอย่างอื่นมากมาย
ครับผม
ทำนาก็ต้องไปลงร่มลงโคลนเนี่ย เราก็ทำไม่ค่อยไหว
ต้องขอบคุณคุณยายมากๆนะครับผมแก้ความรู้เนาะวันนี้ขอบคุณครับผมขอบคุณคร
<laughs> จ้าขอบคุณมากัจ้า
บ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยายสมรมากๆนะครับที่ได้ร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงวัวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ